สี่เดือนให้หลัง นายกทักษิณชินวัตรมีกำหนดการบินไปประชุมงานที่ต่างประเทศในวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน ท่ามกลางการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรที่ลากยาวมาตั้งแต่ต้นปี และข่าวลือหนาหูเรื่องการปฏิวัติของกองทัพ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า นายกทักษิณชินวัตรสังเกตเห็นความผิดปกติของกองทัพ
ทั้งช่วงบ่ายและเย็นที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวเรื่องของการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องแต่หลังจากนั้น
จึงเตรียมตัวออกแถลงการณ์จากต่างประเทศเพื่อป้องกันการเกิดรัฐประหาร แต่กองทัพได้ยึดสถานีช่องต่างๆไว้ได้เกือบหมด
นาฬิกาสิบนาที ทหารหลายสิบนายเข้าควบคุมสถานีโทรทัศน์ itv
ยกเว้นช่องเก้า ในขณะที่นายกทักษิณกำลังอ่านแถลงการณ์
และสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
ทหารพร้อมอาวุธครบมือก็เข้ามาสั่งตัดสัญญาณดาวเทียมของนายกทักษิณชินวัตรลง
และเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกา มีรถถังนับสิบคันและรถจี๊ปสีน้ำเงินฟอร์ด
และหลังจากนั้นก็ออกคำสั่งต่อช่องข่าวต่างประเทศที่ออกอากาศในไทย ห้ามนำเสนอข่าวทุกอย่างที่เกี่ยวกับนายกทักษิณชินวัตร คณะรัฐประหารที่นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินก็โค่นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จ หลังปฏิวัติสำเร็จ รัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์